ศิลปินอีสานบ้านเฮาครับผมคนอีสานมีบ่เนาะคนอีสานเอ้ย
คนอีสานอยู่ไหมมีอยู่
มีอยู่มีอยู่
ได้รับเกียรตินะครับขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับเก่งสยามนะครับ
ครับผม วันนี้เป็นคู่หยุดโลกเลยว่าได้นะครับผม กระแสแรงจากโซเชียลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเกรียนดาวนะฮะ มนุษย์ต่างดาวนะครับผมจากรปภ รูปหล่อจากเมียนมา
นี่สูตรดาว ของประเทศไทยนะครับ
ลูกศิษย์วันฉลองพีเคแสนชัยครับผมวันนี้ ครั้งแรกของเขา กับเส้นทางมวยไทย นะครับผม ดูลีลาการไหว้ครูก็แล้วกันนะครับผมจากทางมุมน้ำเงินครับ เกรียนดาว
ทั้งคู่ก็มี เอฟ ซี นะครับของแต่ละคนนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห แม่วันนี้ นักมวยระดับโลก มาชมขอบสังเวียนเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นเสือคิมพีเคแสนชัย
<laughs> นะครับ
นะครับ หลายๆท่านนะครับ จากค่ายพีเคแสนชัยมาให้กำลังใจ
ขอบคุณพี่โจขอบคุณพี่โจด้วยนะครับที่นำทีมงานมานะครับ
ของทางด้าน คู่นี้จะต่อยกันที่สามยกนะครับ เนื่องจากฝนฟ้าอากาศ ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ แม่ เป็นครั้งแรกของทางมนุษย์ต่างดาวแต่ว่าไหว้ครูสวยซะเหลือเกิน นะครับ
นี่ศิลปะมวยไทยครับนอกจากการหมัดเท้าเข่าศอกแล้วยังมีการไหว้ครูที่สุดสวย
เขาเรียนรู้ไวนะฮะ
มอง โอ้ยมอง มองมนุษย์ต่างดาวนะครับ
<laughs>
สามยกแบบน่ารักน่ารักนะครับนะ
ก็ขอทวนกติกานิดนึงนะครับ ทาง มนุษย์ต่างดาวนี่ใช้หมัด ใช้เข่าอะไรได้ มนุษย์ต่างดาวนี่ใช้ได้ทุกอย่างนะครับผมอาวุธมวยไทยส่วนทางเกรียนดาวนะครับใช้ได้แค่หมัดนะครับ
ฮะอะไรนะ
ใช้ได้แค่หมัดแล้วก็ป้องกันได้แค่นั้นนะฮะ
เอ้า
ยกกันได้ยกกันแข้งกันเข่าได้แต่ว่า ถ้าออกอาวุธอื่นๆนะครับ ผิดกติกาทันที ปรับฟาวล์หนึ่งครั้งเลยนะครับผม
เกรียนดาว เกรียนดาวมองหน้าเล็กน้อยที่ปานกลางนะครับบอกว่าชกได้เฉพาะหมัด
ใช่ ถ้าฟาวล์ถึงสามครั้งคือปรับแพ้เลยนะครับ
เอ้ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่เตะตะกร้อเดิมพันจะไป
<laughs>
ต่อให้ขนาดนั้นเก่งเอ้ย
เกรียนดาวบอกสบายมากโอ้ดูลีลาไล่ดู
นี่ดูลีลา เอ้
แม่โอ้โห
ย เอ
ยิงธนูไปทีหนึ่งโดนหรือไม่ยังไม่โดนครับ
๊ เนี่ย ว้าวไม่โดนไม่โดน ลองดูอีกทีหนึ่งเอา อีกทีหนึ่ง เอาเล็ง
แม่ ลีลาเล้าใจซะเหลือเกินมนุษย์ต่างดาว
ถอด ถอดธนู เล็ง ยิง
ยิงไหม
เดินเอ้
ยิงเอ้ยโดนหรือไม่โดนหรือไม่
ย โดนไหม
ยังไม่โดนหรือเปล่ายังไม่โดนอีกแม่
ไม่โดน
ลูกพี่วันฉลองบอกยังไม่โดนเอาใหม่อีกทีหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ๆหรือเปล่า ใกล้กว่าเดิมหรือเปล่าอย่างนี้ เตรียมตัวครับ โอ้โหท่า
นี่เรียกพลังเรียกพลัง พลังมนุษย์ต่างดาว
พลังเมียนมามาแล้ว
เอาอะไร
ยะ
ยิง ยายเอ้
ชุดบาดบาดหนึ่งโอ ย้แป้เกียนดาวจับหักเลย
ยนี่เกลียนดาว โดนแต่เกลียนดาวหักทิ้งไปแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็มีเข็มขัดด้วยนะครับผม เข็มขัดเส้นนี้นะครับใครชนะรับไปเลย จากคุณครูแนทเกษลินนะฮะ <laughs> อ่ะ